สลัดไข่ค่ะ สลัดไข่ไว้ทาขนมปังแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปนะคะ กับช่อง Panita ป้าอ้อน Aonna Norway นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าอ้อนจะพามาทำสลัดไข่สลัดครีมไว้ทานกับขนมปังกันนะคะ ไว้ทานอาหารเช้าหรืออาหารมื้อใดๆก็ได้นะคะ โดยวิธีต้มไข่ก่อนนะคะ ส่วนประกอบก็มีไม่เยอะนะคะ ต้มไข่สุกก็มาปอกไข่ก่อนนะคะ ก็มีกุ้งดองนะคะ กุ้งดองน้ำเกลือแบบนี้นะคะ ถ้าปอกไข่เสร็จแล้วเราก็เอาไข่มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เราจะใช้จำนวนไข่กี่ฟองก็ได้นะคะ แล้วแต่ความต้องการเลยนะคะ เรามาตัดไข่เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วเราก็ใช้กระเทียมใส่นิดหน่อยเองนะคะ เพื่อให้แต่งกลิ่นให้หอมค่ะ เสร็จแล้วใส่มายองเนสลงไปค่ะ ร้อนใช้มายองเนสหนึ่งซองเลยนะคะ ใส่รมมาลงไปค่ะ อันนี้เหมือนครีมโยเกิร์ตนะคะ รสธรรมชาติแบบนั้นนะคะ ใส่มะนาวนะคะ กลิ่นมะนาวเหลืองนี้จะไปตัดกลิ่นได้ดีค่ะ แล้วก็จะทำให้มีรสเปรี้ยวนิดนึง ใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ง่ายๆเองค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราใส่กุ้งดองลงน้ำเกลือลงไปนะคะ กุ้งนี้เราไปบีบน้ำเกลือออกก่อนนะคะ เท่านี้เราก็จะได้สลัดไข่ผสมกุ้งไว้ทานกับขนมปังได้อร่อยเลยเชียวค่ะ เวลาทานขนมปังมื้อเช้าหรือมื้อใดๆเมื่อหิว เราก็เอามาสมเอามาทำแบบนี้ทานเลยนะคะ ใส่สลัดไข่ลงไปค่ะ แทนการทาเนยได้นะคะ แล้วก็ใส่แฮมลงไปค่ะ เราจะใส่แฮมใส่ปลาแซลมอนอบลมฟันอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบในส่วนนี้เลยนะคะ แต่งเป็นอาหารมื้อเช้าหรือมื้อใดๆที่เราหิวนะคะ ทำอาหารติดตัวใส่กระเป๋า ไว้ทานตอนหิวได้สบายเลยค่ะเพื่อนๆ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับป้าอ้อนด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ